พลิกริบบิ้นมาด้านขวาโค้งมาทำโบพลิกริบบิ้นมาด้านขวาทำโบแล้วก็ยกขึ้นสอดเลยค่ะ หมุนด้วยนะคะพลิกริบบิ้นมาด้านขวาทำโบแล้วก็สอดค่ะสอดเข้าทางใต้นี่เลย เรียบร้อยแล้วพลิกกลับค่ะทีนี้อ้อมริบบิ้นไปด้านขวาแล้วก็ทำเป็นโบมาด้านหน้าอีกเหมือนเดิมค่ะแล้วก็สอดเข้าเส้นด้านหน้าค่ะ เรียบร้อยแล้วพลิกกลับค่ะทีนี้อ้อมริบบิ้นไปด้านขวาแล้วก็ทำเป็นโบมาด้านหน้าอีกเหมือนเดิมค่ะแล้วก็สอดเข้าเส้นด้านหน้าค่ะในกลีบแรกเราต้องดึงค่ะนี่ค่ะ เส้นนี้จะดึงยากนิดนึงพลิกกลับเลยค่ะทีนี้ดึงให้กระชับแล้ว เป็นกลีบทับทิมสวยงามโค้งมาทำโบด้านหน้าแล้วก็สอดค่ะโดยอ้อมกลีบดอกนะคะอ้อมไป แยกฐาน4ไปเลยฐาน4แล้วก็ใส่เหรียญค่ะเหรียญบาทแล้วก็พับ เส้นสุดท้ายแล้วก็สอดค่ะอันไหนงอก็ตัดออกเลยค่ะไม่งั้นสอดไม่ได้นะ เพราะว่าเขาแน่นเขาจะออกตรงกลางพอดีค่ะ สอดเข้าด้านข้างนะคะด้านข้างด้านขวา เหมือนเดิมค่ะคล้องจนครบ4เส้นเลยนะคะ ท้าย เห็นไหมคะปลายเขางอยายทิพย์ตัดออกก่อนเลยค่ะ มันสอดยากค่ะ เวลาสอดเขาจะออกตรงกลางนะคะเขาจะไม่ออกข้างบนหรือข้างล่างโค้งมาทำโบด้านหน้าแล้วก็สอดค่ะโดยอ้อมกลีบดอกนะคะอ้อมกลางกลีบพอดีนะ เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้ตัด เรียบร้อยแล้วพลิกกลับค่ะทีนี้อ้อมริบบิ้นไปด้านขวาแล้วก็ทำเป็นโบมาด้านหน้าอีกเหมือนเดิมค่ะแล้วก็สอดเข้าเส้นด้านหน้าค่ะแล้วก็ให้มันเป็นกลวยแหลม จับริบบิ้น โค้งมาด้านหน้าค่ะแล้วก็สอดเลยค่ะโค้งมาด้านหน้าแล้วก็สอดค่ะล็อกริบบิ้นพลิกกลับมาแล้วก็สอดริบบิ้นค่ะล่างพับขึ้นบนบนพับลงล่างขวาพับไปซ้ายซ้ายพับมาขวาค่ะสอดค่ะ บีบค่ะเหมือนของยายทิพย์ ยายทิพย์ทำใบ ตัดออกแล้วค่อยสอดค่ะ นี่เลยค่ะ ตัดครบแล้วเราทำการสอดค่ะสอดเส้นยาวมาตามแนวเขาเลยค่ะ สอดให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ โค้งมาทำโบด้านหน้าแล้วก็สอดค่ะโดยอ้อมกลีบดอกนะคะอ้อมไป เราสอดหลายรอบริบบิ้นก็จะเบี้ยวนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ยายทิพย์ทำไวไปต้องระวังนะคะ40 เซนค่ะจับมาพับให้เท่ากันให้มีด้านแหลมทั้งสองข้าง แล้วก็พับขึ้นไปให้ได้ความยาวอยู่ที่10 เซนค่ะแล้วก็ทำฐาน4เลยนะคะกลีบพอดีนะ เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้ตัด เรียบร้อยแล้วพลิกกลับค่ะทีนี้อ้อมริบบิ้นไปด้านขวาแล้วก็ทำเป็นโบมาด้านหน้าอีกเหมือนเดิมค่ะแล้วก็สอดเข้าเส้นด้านหน้าค่ะ40 เซนค่ะจับมาพับให้เท่ากันให้มีด้านแหลมทั้งสองข้าง แล้วก็พับขึ้นไปให้ได้ความยาวอยู่ที่10 เซนค่ะแล้วก็ทำฐาน4เลยนะคะกลีบแรกเราต้องดึงค่ะนี่ค่ะ เส้นนี้จะดึงยากนิดนึงพลิกกลับเลยค่ะทีนี้ดึงให้กระชับแล้ว เป็นกลีบทับทิมสวยงามท้าย เห็นไหมคะปลายเขางออย่าทิพตัดออกก่อนเลยค่ะ มันสอดยากค่ะ เวลาสอดเขาจะออกตรงกลางนะคะเขาจะไม่ออกข้างบนหรือข้างล่างริบบิ้นมาด้านขวาทำโบแล้วก็สอดค่ะสอดเข้าทางใต้นี่เลยเขาจะออกมาตรงกลางค่ะ เราต้องสอดให้เขาออกตรงกลาง ก็จะสอดยากนิดนึงค่ะต้องดึงช่วย อันไหนงอสอดไม่ได้ก็ตัดเลยความลงค่ะแล้วก็จะจับสามเหลี่ยมพลิกขึ้นแล้วก็ตัดเขาจะชิดพอดีค่ะเห็นไหมคะ ตัดสามเหลี่ยมนะพลิกขึ้นมาแล้วก็ตัด โค้งมาด้าน หลังแล้วก็สอดค่ะสอดให้เขาเป็นกลีบแบบนี้เป็นกลวยค่ะ สามเหลี่ยม โค้ง เหมือนเดิมค่ะ อันไหนงอก็ตัดออกเลยค่ะไม่งั้นสอดไม่ได้นะ เพราะว่าเขาแน่นเขาจะออกตรงกลางพอดีค่ะ พลิกริบบิ้นมาด้านขวาโค้งมาทำโบพลิกริบบิ้นมาด้านขวาทำโบแล้วก็ยกขึ้นสอดเลยค่ะ หมุนด้วยนะคะพลิก ตัดครบแล้วเราทำการสอดค่ะสอดเส้นยาวมาตามแนวเขาเลยค่ะ สอดให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ ในกลีบแรกเราต้องดึงค่ะนี่ค่ะ เส้นนี้จะดึงยากนิดนึงพลิกกลับเลยค่ะทีนี้ดึงให้กระชับแล้ว เป็นกลีบทับทิมสวยงามแล้วพลิกกลับค่ะ พลิกกลับมาแล้วก็ ทำเป็นโค้งค่ะ โค้งแล้วก็พลิกสอดค่ะเขาจะออกมาตรงกลางค่ะ เราต้องสอดให้เขาออกตรงกลาง ก็จะสอดยากนิดนึงค่ะต้องดึงช่วย อันไหนงอสอดไม่ได้ก็ตัดท้าย เห็นไหมคะปลายเขางออย่าทิพตัดออกก่อนเลยค่ะ มันสอดยากค่ะ เวลาสอดเขาจะออกตรงกลางนะคะเขาจะไม่ออกข้างบนหรือข้างล่าง โค้งมาด้าน หลังแล้วก็สอดค่ะสอดให้เขาเป็นกลีบแบบนี้เป็นกลวยค่ะ สามเหลี่ยม โค้งค่ะเหมือนของยายทิพย์ ยายทิพย์ทำใบ ตัดออกแล้วค่อยสอดค่ะ นี่เลยค่ะ เลยความลงค่ะ แล้วก็จะจับสามเหลี่ยมพลิกขึ้นแล้วก็ตัด เขาจะชิดพอดีค่ะ เห็นไหมคะ ตัดสามเหลี่ยมนะพลิกขึ้นมาแล้วก็ตัด ล็อกริบบิ้นพลิกกลับมาแล้วก็สอดริบบิ้นค่ะ ล่างพับขึ้นบน บนพับลงล่าง ขวาพับไปซ้าย ซ้ายพับมาขวาค่ะ สอดค่ะ บีบ ครบแล้วตัดริบบิ้นก่อนเลยค่ะ ตัดเส้นเล็กเส้นสั้นนะคะ ครบแล้วตัดให้หมดทั้ง4เส้นเลยค่ะ แล้วก็หมุนกลับมา ทำเป็นโบอ้อมมาด้านหน้าค่ะ สอดเข้าด้านข้างนะคะ ด้านข้างด้านขวา เหมือนเดิมค่ะ คล้องจนครบ4เส้นเลยนะคะ อ้อมไปด้านหลังทำโบแล้วก็สอดค่ะ เส้นนี้จะสอดยากนิดนึง เขาจะเข้าในกลีบแล้วต้องดึงแงะเข้าออกมาค่ะ เขาจะเข้าท้าย เห็นไหมคะ ปลายเขางออย่าทิพตัดออกก่อนเลยค่ะ มันสอดยากค่ะ เวลาสอดเขาจะออกตรงกลางนะคะ เขาจะไม่ออกข้างบนหรือข้างล่าง สอดเข้าด้านข้างนะคะ ด้านข้างด้านขวา เหมือนเดิมค่ะ คล้องจนครบ4เส้นเลยนะคะ ครบ4เส้นแล้วเราจะทำเป็นดอกแล้วค่ะ เรามาทำ พลิกริบบิ้นมาด้านขวาแล้วก็ โค้งมาทำโบค่ะ นี่ก็จะสอดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าสอดหลายครั้งแล้ว แล้วก็แต่งให้สวยงามค่ะ โค้งไปด้านอ้อมไปด้านหลังแล้วก็พลิกกลับค่ะ พลิกกลับมาแล้วก็ ทำเป็นโค้งค่ะ โค้งแล้วก็พลิกสอดค่ะเขาจะออกมาตรงกลางค่ะ เราต้องสอดให้เขาออกตรงกลาง ก็จะสอดยากนิดนึงค่ะ ต้องดึงช่วย อันไหนงอสอดไม่ได้ก็ตัด เราสอดหลายรอบริบบิ้นก็จะเบี้ยวนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทิพย์ทำไวไป ต้องระวังนะคะ พลิกริบบิ้นมาด้านขวา โค้งมาทำโบ พลิกริบบิ้นมาด้านขวาทำโบ แล้วก็ยกขึ้นสอดเลยค่ะ หมุนด้วยนะคะ พลิกริบบิ้นมาด้านขวา โค้งมาทำโบ พลิกริบบิ้นมาด้านขวาทำโบ แล้วก็ยกขึ้นสอดเลยค่ะ หมุนด้วยนะคะพี่ อ้อมไปด้านหลังทำโบ แล้วก็สอดค่ะ เส้นนี้จะสอดยากนิดนึง เขาจะเข้าในกลีบแล้วต้องดึงแงะเข้าออกมาค่ะ เขาจะเข้า ครบแล้วตัดริบบิ้นก่อนเลยค่ะ ตัดเส้นเล็กเส้นสั้นนะคะ ครบแล้วตัดให้หมดทั้ง4เส้นเลยค่ะ แยกฐาน4ไปเลย ฐาน4แล้วก็ใส่เหรียญค่ะ เหรียญบาทแล้วก็พับ เส้นสุดท้ายแล้วก็สอดค่ะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วพลิกกลับค่ะ พลิกกลับมาแล้วก็ ทำเป็นโค้งค่ะ โค้งแล้วก็พลิกสอดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ สวยๆค่ะ ดอกทับทิม สอดเข้าด้านข้างนะคะ ด้านข้างด้านขวา เหมือนเดิมค่ะ คล้องจนครบ4เส้นเลยนะคะ อ้อมไปด้านหลังทำโบแล้วก็สอดค่ะ เส้นนี้จะสอดยากนิดนึง เขาจะเข้าในกลีบแล้วต้องดึงแงะเข้าออกมาค่ะ เขาจะเข้านางกลีบพอดีนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ตัด อันไหนงอก็ตัดออกเลยค่ะ ไม่งั้นสอดไม่ได้นะ เพราะว่าเขาแน่น เขาจะออกตรงกลางพอดีค่ะ กลางกลีบพอดีนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ตัดล็อกริบบิ้นพลิกกลับมาแล้วก็สอดริบบิ้นค่ะ ล่างพับขึ้นบน บนพับลงล่าง ขวาพับไปซ้าย ซ้ายพับมาขวาค่ะ สอดค่ะ บีบ ครบแล้วตัดริบบิ้นก่อนเลยค่ะ ตัดเส้นเล็กเส้นสั้นนะคะ ครบแล้วตัดให้หมดทั้ง4เส้นเลยค่ะ นี่ก็จะสอดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าสอดหลายครั้งแล้ว แล้วก็แต่งให้สวยงามค่ะ โค้งไปด้านอ้อมไปด้านหลังแล้วก็ โค้งมาด้าน หลังแล้วก็สอดค่ะ สอดให้เขาเป็นกลีบแบบนี้เป็นกลวยค่ะ สามเหลี่ยม